นี่ก็เป็นเวลาเดิม เวลาเดิมๆที่นิชามาที่เดิมๆ วันนี้มาในวันพฤหัสบดีที่ 22 นะคะ 2567 นะคะ เวลานี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ได้ยินเสียงระฆังไหมคะ นี่นะคะก็เป็นเวลาที่นะคะ ทางวัดลั่นระฆังนะคะบรรยากาศยามเย็นไหมชมนะคะ ทุกๆคน บรรยากาศยามเย็นนะคะที่สวยงามนะคะ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศยามเย็นมาในบรรยากาศที่ เย็นสบายนะคะ อาจจะมีบ้างร้อนนิดหน่อย แต่ว่ามันก็มีลมพัดเย็นๆ ให้พวกเราได้ผ่อนคลายเล็กๆน้อยๆอีกเหมือนเดิมนะคะ มาเติมพลังใจมาเติมพลังบวกนะคะ ทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนใกล้ๆเราจะต้องมีกำลังใจที่ดี อาจจะมีอุปสรรคบ้างในบางครั้งในบางคราแต่เมื่อสะดุดหรือเหนื่อยล้าก็ให้นั่งลงสักครู่หนึ่งแล้วเราก็ก้าวเดินต่อไปอย่านั่งนาน อย่าล้มนาน พยายามลุกขึ้นเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่าน ความเหนื่อยล้าและก็ความยุ่งยากไป สิ่งไหนที่เราคิดว่าเราไปต่อไม่ได้ เราลองปรับปรุงและปรับกับสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่นะคะ แล้วก็เดินต่อไปนะคะ เอาบรรยากาศดีๆ มาเติมพลังใจมาเติมพลังกายในวันที่เห็นไหมคะ บรรยากาศดีๆค่ะ วันที่ 22 นะคะ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ตอนนี้ก็นี่นะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะสวนสาธารณะเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือมาในวันใหม่นะคะ แล้วก็มาเอากำลังใจที่ดีๆจากนิชานะคะ นิชาก็มาเป็นกำลังใจมาเป็นพลังบวกให้นะคะ ในวันนี้ก็วันที่เราจะต้องก้าวข้ามผ่านในหลาย ๆ เรื่องราวในชีวิตนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้ อย่าลืมให้สติตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ลืมสิ่งใดได้ แต่อย่าลืมตัวเอง เอาใจใส่ต่อตัวเอง แล้วก็อย่าลืมความ จริงข้อหนึ่งคือเราจะต้องดูแลคนใกล้ตัว รักคนใกล้ตัว แล้วก็อย่าทำอะไรทุ่มเทจนเกินไป จนลืมไปว่าสิ่งที่เรามีอยู่ก็สำคัญนะคะ ตามล่าหาสิ่งที่เราขาด จนพลาดสิ่งที่เรามีนะคะ แล้วเราจะสูญเสียสิ่งที่เรามี ฉะนั้นเราต้องให้กำลังใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรามีด้วยนะคะ แล้วเราก็จะได้มีความสุขในการดำเนินชีวิตนะคะ อย่าตามล่าสิ่งที่ขาด จนพลาดหาสิ่งที่มีที่อยู่ใกล้ตัวของเราเติมเต็มกำลังใจให้กันและกันนะคะ วันนี้ดิชาก็พามาเดินนะคะ มาชมแล้วก็มาอยู่กับรถคู่ใจ บรรยากาศคู่ใจบรรยากาศสบายๆวันนี้นะคะสำหรับดิชาวันนี้ก็มาให้กำลังใจมาเติมพลังใจพลังกายนะคะ ทุกๆคนนะคะ เดินก้าวต่อไปก้าวไปในวันที่บางที เราอาจจะถึงฝั่งฝันในวันข้างหน้าก้าวยาวๆก้าวอีกนิดนะคะ เพื่อให้ชีวิตของเราไปถึงเป้าหมาย อาจมีเหนื่อยได้ อาจมีท้อได้ แต่อย่าถอดใจนะคะทุกคนเดินหน้าสู้ต่อไปกำลังใจดีๆ มีให้เสมอสำหรับนิชานะคะ มีให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆ คนในวันที่เหนื่อยล้า ขอให้รู้ว่า อาจจะมีคนที่เหนื่อยกว่าเรา แต่ว่าเราอาจจะไปถึงฝันได้ก่อนเขาก็มี ฉะนั้นอย่าถอดใจ ถ้าเราคิดว่าเราเหนื่อยมาก อาจจะมีคนที่เหนื่อยมากกว่าเรา ถ้าเจอปัญหาอุปสรรคมาก อาจจะมีคนที่เจอมากกว่าเรา ฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้ก้าวต่อไป อย่าท้อแท้ อย่าเหนื่อยล้า อย่าสิ้นหวัง ขอให้มีพลังนะคะทุกๆคน นี้อาจจะไม่ใช่วันของเรา แต่เชื่อว่าวันต่อๆไปอาจจะเป็นวันของเราก็ได้นะคะ สู้ต่อไปกำลังใจมีมากมายบนโลกใบนี้นิชาเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆและทุกๆคนนะคะ นะคะขอให้สู้ต่อไป ขอให้สมหวังดังใจทุกอย่างนะคะ วันนี้ไม่ใช่วันของเรา แต่พรุ่งนี้และมะรืนนี้อาจจะเป็นวันของเราก็ได้นะคะ สู้ๆนะคะทุกคนนิชาเป็นกำลังใจให้อยู่ค่ะ